ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ วันนี้ก็เดินทางอีกแล้วนะคะ นะ ป้าสาก็พอดีมี FC โทรมานะคะ ให้มารำแก้บนให้นะคะ สามนางรำเนาะ ป้าสาก็เลยรีบเดินทางนะคะ ก็แวะมาซื้อมะพร้าวไว้เลยนะคะ เอาแบบเป็นกล่องที่แกะแล้วคือบ่มีซะ อันนี้ 45 เอาสองกล่องเลยบ่ 90 ป้าสาจะไปทำข้าวต้มผัดนะคะ อันนี้กล่องละ 20 กว่า สามกล่องมันจะเป็นเท่าไหร่นะ ที่มีแต่เป็นแพ็คละบาท อ๋อ 26 นะ ไอ้ที่ 26 มันหมดเนาะ เดี๋ยวเราแกะเอาใหม่นะคะ 26 ก็จะเอาสองกล่องใหญ่นะคะ พอดีเป็น 90 บาทนะ เพราะว่าป้าสาจะแกงกะทินะคะ ก็จะแกงกะทิแล้วก็ ก็จะมีน้ำแดงนะคะ น้ำแดงเขาเจ้ามีแช่อยู่บ่ แบบนี้ น้ำแดงก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาน้ำแดง น้ำแดงเก้าขวดนะคะ หนึ่ง สอง สี่ คือมีสี่ขวดเนาะ แบบนี้ น้ำแดงมีสี่ขวดนะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีด้วยบาดนี้ น้ำแดงมีสี่ เดี๋ยวค่อยเอาเพิ่มอีกนะ แดงอย่างอื่นก็ไม่มี เพิ่นให้ไหว้น้ำแดงให้ด้วยเนาะ น้ำแดงเก้าขวดนะคะ ก็มาแวะซื้อของก่อนนะคะ ก็มีกะทินี่แหละ กะทิกับน้ำแดงนะคะ น้ำตาลป้าสายังอยู่ ซื้อไปวันนั้นยังไม่ได้แกะนะคะ โทรหาย่าสองรอบแล้ว ย่าไม่รับสายเลย จักไปไสนะคะ ได้ของแล้วก็เหลือน้ำแดงอีกห้าขวดนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ได้ของแล้ว ย่าไปไสเนาะ ย่าโทรหาก็บ่รับสายนะ ก็ได้เดินทางด่วนนะคะ ตอนแรกกำลังว่าจะห่อข้าวต้มนะคะ พอดีFC โทรหานะคะ อยากให้รำวันนี้นะคะ อยากให้รำแก้บนให้วันนี้นะ ก็เลยต้องมานะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปห่อตอนเย็นนะคะ พอดีใบตองจะได้แห้งด้วยนะ ภาษาตากใบตองไว้อยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดนะคะ แต่ว่าข้าวแช่นะภาษาแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว สะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะ กะทิก็ซื้อแล้วนะคะ กลับไปก็ผัดข้าวนะคะ แล้วก็ห่อเลยนะคะ มารำก่อนกลัวฝนตกด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเมื่อเช้านี้มันครึ้มนะคะ ครึ้มทั้งวันเหมือนฝนจะตกนะ แต่ไม่ตกนะคะ ตอนนี้ก็แดดกำลังออกนะคะ บ่ายมาก็มีแดดออกเนาะภาษาก็กลัวนะคะ กลัวว่าฝนจะตกนะ ถ้ามาตอนเย็นเนาะ เพราะว่าเราห่อข้าวต้มเนาะกว่าจะเสร็จนะ ก็ใช้เวลากลัวมันจะค่ำเดี๋ยวมันไม่เสร็จนะคะ ก็เลยมารำก่อนดีกว่านะคะ รำเสร็จค่อยกลับไปห่อนะคะ ทำข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มผัก ก็กับข้าวก็มีไก่นะคะ ภาษาซื้อเนื้อไก่ไว้ ก็น่าจะว่าจะแกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ เป็นเมนูที่พระนุชอบนะคะ FC แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ แกงกะทินะคะ แกงกะทิพริกแกงเราก็มีแล้วนะคะ เพราะว่าภาษาปั่นเองตำเองนะคะ พริกแกงภาษาก็มีในตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะ ที่ขาดก็ยังเหลือใบโหระพานะคะ เพราะว่าแกงหน่อไม้ใส่ไก่ใส่กะทิเราต้องใส่ใบโหระพานะคะ เดี๋ยวถามดูป้าดานะคะป้าดามีหรือเปล่านะคะ ถ้าป้าดามีก็จะเอาที่ป้าดาไปเลยนะคะ <coughs> ก็เพิ่นก็เอา3คนนะคะ เอานางรำ3คน พอดีเพิ่นก็โอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้ว ภาษาก็เลยรีบมานะคะ ก็มีน้ำแดง9ขวดนะคะ เพิ่นขอพรเรื่องสุขภาพนะคะ ตอนนี้สุขภาพดีแล้วนะคะก็เลยให้มารำแก้บนให้นะคะ บรรยากาศก็แดดๆครึ้มๆจังใดบุฝนสิตกก็บ่ตก ไปนอนก็ไม่หลับนะคะ วันนี้ก็มันเหลืองานเก็บเศษนิดๆหน่อยๆนะคะ ปูนก็ไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าไหร่เนาะ ภาษาก็เลยไม่ได้ลงไปช่วยลุงเสือพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นมาหาใบตองนะคะ มาแช่ข้าวนะคะ ก็เสร็จแล้วก็มาออกมานาออกมาจำปาดงนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ลุงเสือเสร็จวันนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้ภาษาจะมาใส่บาตรเนาะจะมาใส่บาตรแล้วก็กลับจากวัดก็จะไปยาแนวนะคะ ไม่แน่นะ กว่าป้าสาจะกลับจากวัดนะคะ ลุงเสืออาจจะยาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปยาแนวก็เสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับงานปูกระเบื้องนะคะ ก็เสร็จแล้วก็มีงานอะไรเราก็ไปรับจ้างได้นะคะ หาเงินใช้พี่น้อง บ่มีรายได้หยังเลยช่วงนี้นะคะ ป้าสาก็ติดดำนาเนาะ ดำนาตั้งเดือนกว่านะคะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะ เงินก็เลยไม่ได้นะคะ โอ้ มื้อนี้เพิ่นคือเปิด หาหม่องจอดก่อน พากันอยู่นี่บ่ โทรหาไผบ่มีจักคน ร้อน ถึงนาแล้วนะคะ ก็เจอป้าดาและก็แอนนะคะ แล้วก็ป้าไทยบ้านนะคะ อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ ก็จะเป็นเวรของแอนนะคะ เฝ้าร้านกาแฟนะคะ อ้าว ผู้ใดอะนะ อ๋อ เขาเจ้ามาส่งของหรือเปล่า อ๋อ คนมาส่งของนะคะ ฮอดเวลาก็ยืงย่างยืงย่างหากินข้าวเที่ยงติ หาเลาะเบิ่งก่อนเทื่อมีอันโหระพา หาใบโหระพาไปแกงหน่อไม้ มีแต่แมงลัก เห็นแต่ใบแมงลักนะ ใบโหระพายังไม่เห็นเลย อู้ แมงลัก แมงลักต้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ นี่อยู่คู่กับต้นทุเรียนเลย อู้ ต้นทุเรียนใหญ่แล้วนี่ นี่คืออยู่ต้นนี้ น่าจะบ่ตายแล้วนะคะ เอฟซี มันเป็นแล้วเนาะ คือมีแต่ใบแมงลักซาน แมงลักก็เอาแมงลักนี่แหละ เดี๋ยวถามป้าดา ป้าดา ยวน โอ้ย มดแดง มีอันนั้นอยู่บ่ โอ้ พู้นน่ะ มะเขืออันนี้ หลังบ้านป้าดานู่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกัน โอ้ย สะออนหมากอันนี้อีกแล้ว หาถุงมาเก็บก่อนนะ มะอึนะคะ ฟาดพี่น้องเอฟซี มะอึพู้นน่ะ โอ้ย ต้นแดงจึ่งขึ่งเลย